안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ G I-DLE กันนะครับ ในวันนี้ IDLE เนี่ยคว้าถ้วยรางวัลมาได้อีกหนึ่งถ้วยแล้วนะครับสำหรับเพลง Yes the Nude นั่นเองนะครับ เป็นถ้วยรางวัลถ้วยที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับของเพลง Nude แล้วก็ยังเป็นถ้วยรางวัลถ้วยที่ สี่สิบเจ็ด ของสาวๆ G I-DLE ตั้งแต่เดบิวต์มาแล้วก็กวาดถ้วยรางวัลมาได้เลย แถมที่สำคัญนะครับ ครั้งนี้ยังเป็น Triple Crown ถ้วยที่ สอง แล้วของ IDLE กับเพลง Nude นั่นเอง ซึ่งรางวัลในวันนี้เนี่ย Nude ก็คว้ามาได้จากรายการอินกิกายโยของทาง เอส บี เอส นะครับ คะแนนเนี่ยก็ยังปังมากๆเลย คะแนนรวมทั้งหมดอยู่ที่ หกพันหกร้อยยี่สิบสี่ คะแนนนะครับ แยกย่อยคะแนนแล้วเนี่ยก็จะเป็นอัลบั้ม หนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนน ยอดวิว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คะแนน โหวตล่วงหน้า เจ็ดสิบห้า คะแนน ออกอากาศสด สามร้อย คะแนน ไลฟ์โหวตอีก ห้าร้อย คะแนน แล้วก็ดิจิตอลนะครับ สี่พันสี่ร้อยแปด คะแนน รวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ย IDLE นะครับกับเพลง Nude คว้าถ้วยรางวัลมาได้ด้วยคะแนนรวม หกพันหกร้อยยี่สิบสี่ คะแนน เป็นถ้วยรางวัลถ้วยที่ สิบเอ็ด แล้วจากเพลง Nude นั่นเอง ปังมากๆเลยนะครับสำหรับสาวๆ G I-DLE จบการโปรโมทไปแล้ว แต่ว่าความปังเนี่ยก็ยังคงสามารถกวาดถ้วยรางวัลมาได้อยู่ดี Triple Crown ครั้งที่ สอง แล้วนั่นเอง Neverland ทุกคนเนี่ยอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ IDLE แล้วก็น้องนูดกันด้วยนะครับนูดหรือว่าโป๊ใจมันเพรียวเนี่ยก็คือเพรียวเปรี้ยวมากๆเลย แต่ว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาแจ้งให้แฟนๆ Neverland ทุกคนทราบกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของอูกีนั่นเอง ในตอนนี้นะครับทาง Cube Entertainment สุดน่ารักเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศให้แฟนๆ Neverland ทุกคนเนี่ยได้ทราบข่าวกัน เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายอูกีนะครับ โดยในเนื้อหาของการประกาศนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า member ของวงอูกีนั้น ในตอนนี้มีสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ จึงได้มีการเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลย เพื่อเข้ารับการรักษาจากแพทย์เฉพาะทางและกำลังพักผ่อนอยู่ในตอนนี้ นอกจากนั้น Cube เนี่ยก็ยังได้แจ้งถึงตารางงานของสาวๆไอดอลนะครับ ว่าในวันนี้อูกีจะไม่สามารถเข้าร่วมอีเวนต์วิดีโอคอลของ Star River ได้ ซึ่งในอนาคตต่อไปนั้นเนี่ยจะมีการเช็คตารางใหม่อีกทีเพื่อจัดงานนี้ขึ้นมาอีกครั้ง และจะประกาศแยกผ่านทางผู้ขายอัลบั้มขอให้ Neverland ทุกคนนั้นโปรดจงเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ พวกเราต้องขออภัยอย่างจริงใจสำหรับการทำให้เหล่าแฟนคลับทุกคนนั้นกังวลต่อการประกาศข่าวที่กระทันหันแบบนี้มากๆ พวกเรานั้นจะทำให้ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของศิลปินต่อไป Thank you นี่คือการประกาศจากทาง Cube Entertainment นะครับ ออกมาชี้แจงแล้วก็ออกมาบอกข่าวกับแฟนๆ เรื่องของสุขภาพของอูกีนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเหล่า Neverland ทุกคนนะครับหลังจากที่ร่วมแสดงความยินดีให้กับความปังของ IDLE แล้วก็เพลงนูดแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับอูกีกันเยอะๆนะครับร่วมอวยพรให้อูกีนั้นกลับมาแข็งแรงกลับมามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตามเดิมเป็นอูกีสุดเข้มแข็งของ Neverland กันเหมือนเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง Yes the note.